ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับวันนี้ผมอยู่ที่ Top Golf เมกาบางนานะครับวันนี้นะครับมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะแนะนำโปรสาวสวยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นโปรในทัวร์ด้วยนะครับวันนี้ครับเราอยู่กับโปรไวครับสวัสดีครับโปรไว
สวัสดีเจ้า
เห็นไหมท่านผู้ชมโปรสาวสวยของเราวันนี้นะครับเป็นไงครับน่าติดตามมากก่อนอื่นแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ โปรไวน์ณัฐเกศ นิมิตพงษ์กุลนะคะ
ตอนนี้เล่นที่ทัวร์อะไรบ้าง
เล่น China Tour กับไต้หวันค่ะ
แสดงว่าอีกเร็วๆนี้ก็จะไปแข่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมดีใจมากนะคุณอุตส่าห์สละเวลามารายการเราได้นะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยนะครับอยากจะทราบเลยว่าตอนนี้ เล่นกอล์ฟมาจริงๆตอนก่อนเป็นโปรเนี่ยเห็นว่าโอ้โหตอนนั้นนี่ ตั้งแต่15เนี่ยคุณเริ่มแข่งแล้วจริงป่ะ
จริงๆเล่นตั้งแต่8ขวบแต่ว่า turn pro 15 turn เร็วหน่อย
เล่นตั้งแต่ขวบ
ใช่
เธอเนี่ยแสดงว่าของเมืองไทยเนี่ยเธอนั้นตั้งแต่อายุ15
ใช่ 15ค่ะ แต่ต้องเล่นเฉพาะในเมืองไทย
อ๋อ เล่นในเมืองไทย
3 ปี
แสดงว่า15พอ turn ปุ๊บไปแข่งเลยไหม
แข่งค่ะ
อ๋อแข่งเลยแล้วเห็นว่ามีได้แชมป์มาด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นน่าจะ20 2019อะค่ะ
2019ประมาณ20 21อะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็คือได้แชมป์แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
เห็นไหมท่านผู้ชมนี่ก็เรียกว่าเป็นโปรมีถ้วยนะครับอีกคนหนึ่งเลยนะครับที่ทำผลงานได้ดีนะครับวันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือในเรื่องของเมื่อเรามาอยู่ในที่ Top Golf Mega City เนี่ยเป็นสนามเป็น driving range แบบนี้เนี่ยนะครับอยากทราบว่าเวลาเราไปแข่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีวันหนึ่งที่เป็น practice day วันนี้เราอยากรู้ว่า Touring Pro เนี่ยซ้อมอะไรหรือคิดอะไรบ้างในการที่จะซ้อมในวันนั้นก่อนที่จะแข่ง
อาทิตย์ก่อนที่จะแข่งเราก็จะทบทวน คือเราจะมี Yardage Book ที่เป็นตัวช่วยดู layout สนามใช่ไหมคะ
ที่ จะใช้ทำการแข่ง
ที่จะใช้ทำการแข่งสนามนั้น
โอเค
เหมือนเราต้อง imagine เราจะตีหลุมนี้ในสนามได้ยังไง เริ่มจากตี driver สมมติพา4 400 หลา มี dogleg ซ้ายแล้วจะตี driver ไปวางตรงนี้ ต่อด้วยขึ้นเหล็ก7เหล็ก6
เหลือระยะเท่าไหร่
เหลือระยะเท่าไหร่
แล้วก็เผื่อเหล็กของเราเองอ๋อ
ถูกต้องค่ะ
นั่นคือมีความสมมุติจริงๆเลย ว่าใช้ยังไงบ้างในการที่จะจากระยะ yardage book จริงๆเลยอ๋อ
ลูกต่อลูกค่ะ
อ๋อ
ตีหนึ่งลูกเสร็จแล้วอีกลูกหนึ่งก็อีกไม้หนึ่งตามระยะ
อ๋อ
ซ้อมให้เหมือนจริง
ครับ ก็คือแสดงว่าทำอย่างเงี้ยครบ18หลุมได้ไหม
ก็ จะทำครบก็ได้ค่ะ หรือว่าหลุมที่เราไม่มั่นใจอะไรเงี้ย แต่พอถ้าเราอาจจะตีสัก9หลุมเสร็จปุ๊บแล้ว ที่เหลือเราอาจจะมาเล่น shape shot ใช่ shape shot ในการแบบหลบต้นไม้หรือจะข้ามต้นไม้หรือว่าตีใต้ต้นไม้ต้องการตี draw อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ฝึก shape shot เพื่อจะไว้แก้ปัญหาเวลาที่เราเจอเหตุการณ์จริงๆ
แก้ปัญหาด้วย
โดยการที่เล่นจากในนี้เลยสมมติ
ใช่ค่ะ
จะ shape shot ไปทางซ้ายลูก fade
ใช่
ก็หัดตีดูด้วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ตีดู flight ball แล้วก็ ถ้าเราตีลูกแบบนี้เราต้องเข้าด้านไหนของธง ใช่คือมันต้องละเอียดขั้นถึงขั้นนั้นเลย
นี่นะฮะก็เรียกได้ว่ามีความละเอียดมากขึ้นเพราะว่าต้องเอาจากสนามจริง
ใช่
yardage book จริงและ pin location ล่ะครับ
ก็จริงๆเราแค่ตีไปตาม ธงที่เรากำหนดก็ได้ค่ะประมาณไม่มีอะไรใช่
โดยประมาณก่อนก็คือกลางๆก่อน เรามาดูถึงตอนที่เมื่อกี้โปรไวน์บอกว่าเราจะใช้ yardage book ในการที่จะดูว่าสนามวันนี้จะไปแข่งสนามอะไร
ค่ะ
ระยะเท่าไหร่ต้องวางไหมอย่างนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราสมมุติเลยนะครับว่าหลุมนี้ต้องออก
ค่ะ ใช่
driver ก่อน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราให้ลองเลยก็คือเดี๋ยวจะดูว่าโปรไวน์พอลูกออกไปยังไงแล้วเรามาบอกว่าลูกนี้สมมติมัน fade ไปนิดนึงแล้วมันจะต้องอยู่ขวามันจะต้องตีขึ้นยังไงอย่างนี้ดีไหมฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราให้โปรไวน์นะครับลอง
ค่ะ
test จากการเริ่มจากตี driver ก่อนเลยนะครับ
ค่ะก็ อย่างสนามที่วายกำลังจะเตรียมตัวไปแข่งอย่างเช่นหลวงหัวหินนะคะก็คือ หลุมแรก layout จะเป็นพาร์ 5จะมีต้นไม้อยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็ถัดไปด้านขวามือจะเป็นแนวป่าหมดเลยซ้ายจะเป็นแนวน้ำหมดเลยนะคะถ้าใครเคยไปเล่นที่หลวงหัวหินมาแล้วเราจะต้องตีตัดต้นไม้ซ้ายนิดนึงเพราะว่าถ้าเราออกขวานิดนึงเนี่ยจะทำให้ลูกอ่ะมัน over แล้วก็เลยแฟร์เวย์เข้าป่าไปได้เราก็จะโดยการเราตี shape shot draw นิดนึง ด้วยหัวไม้หนึ่งนะคะ
โอ้ดอจริง โอ้โห ตามคิดเลยจริงๆ
ใช่ค่ะ
นะถ้าผู้ชมสังเกตนะครับเขาจะมีช็อตที่เหมือนทำ practice swing ในครึ่งวงสวิงก่อนนะครับก็คือเหมือน in to in นิดๆนะครับใช่ไหมจบต่ำนิดนึง
ให้รู้สึกใช่
เน้น release มือเพื่อแล้วลูกออกไปตามที่พูดเลยนะครับไปพุ่งๆแล้วก็ดอเข้าซ้ายนะครับแล้วช็อตต่อไปอย่างนี้จะเหลือประมาณเท่าไหร่
ก็จะขึ้นด้วยหัวไม้สาม
อ๋อนี่คือพาห้าใช่ไหม
พาห้าค่ะขึ้นด้วยหัวไม้สาม
อ๋อพาห้า
หัวไม้สามแล้วแต่ว่า แฟร์เวย์จะเป็นแนวตรงๆแต่จะมีความบีบนิดนึงเพราะว่าซ้ายเป็นน้ำขวาเป็นป่า ใช่
บีบมาก
บีบมากส่วนใหญ่ก็จะเลือกตีธรรมดาตาม flight ball เราก็ได้หรือจะตี cut fade ก็ได้เพื่อขึ้นอีก
แสดงว่าต้องหัวไม้สามอย่างเดียวเลยใช่ไหมในช็อตสองนี่
แล้วแต่ระยะที่เราจะขึ้นค่ะมันก็จะละเอียดลงไปนิดนึงก็คืออยู่ที่ว่าช็อตสามเราอยากขึ้นระยะที่เท่าไหร่ให้เรา lay up ไปเท่าเหลือเท่านั้นก็อาจจะมีการคำนวณเล็กน้อยตึ้งๆเข้าไป
นี่ครับสำคัญเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ใช่
amateur ก็จะต้องการตีเข้าไปให้ใกล้หลุมที่สุดนะใก่ล้กรีนที่สุด
ใช ใช่
แต่อันนี้ระดับที่อย่างเคยบอกไว้ว่าบางคนเนี่ยเขาจะตีไปเหลือ ชั้นแม่น100หลา
ถูกต้อง
ตีให้เหลือ100หลา
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้ทำในช็อตที่3ให้ดำเอาพูดง่าย100หลาเนี่ยไม่ดำก็ต้องสักคันธงเดียวอ่ะเพราะนั้นเป็นจุดที่สำคัญอ่ะงั้นเราลองช็อต2กันเลยครับ
ค่ะ
อ่ะแล้วช็อตต่อไปนะครับเราตีไปวางตามที่เราคิดละโดนดีเหลือประมาณเท่าไหร่ครับ
100หลาค่ะ
100หลาอันนี้นะฮะท่านผู้ชมมันจะเข้าช็อตที่เขาต้องแม่นละอ่ะเพราะฉะนั้น100หลาลองดูซิว่าลูกนี้จะดำไหม ทิศทางดีเลยอ่ะดำแหง อย่างนี้น่าจะใกล้ไหมครับคิดว่า
น่าจะใกล้ค่ะ
สายธงนิดๆไหม
นิดนึงค่ะ
โอเค ก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็แสดงว่าอย่างช็อตเนี้ยหลุมเนี้ยก็มีโอกาสพัตเบอร์ดี้แน่ๆแล้วแต่แค่ว่าช็อตที่เข้าไปในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันจะใกล้ระดับไหน
ค่ะ ใช่
นะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคคร่าวๆในการเล่นจริงๆนะครับว่าในหนึ่งหลุมเนี่ยสมมติว่าอาจจะเล่นสักแต่ส่วนใหญ่อะเล่นประมาณกี่หลุมครับ
ก็จนกว่าตัวเองจะรู้สึกพอใจค่ะ
รู้สึกว่านี้เราคุมช็อตได้ดีอะไรอย่างนี้
ใช่
เพราะว่าต้องบอกว่าในการเล่นของพวกระดับทัวร์เนี่ยครับรายละเอียดของสนามกอล์ฟเขาเนี่ยเขาได้มาเป็น yardage book เนี่ยทุกอย่างเป๊ะหมดเลยแม้แต่กระทั่งกรีนเนาะ
ต้อง
ว่ากรีนเนี่ยมีความยกหรือมีความ slope ด้านไหนเท่าไหร่ผมถามนี้ผมอยากรู้เลยสมมติว่ามีโอกาสออกรอบสมมติอันนี้ในสนามนะอยากอันนี้ถามนอกเรื่องหนึ่งว่าถ้าเกิดในเวลาไปออกรอบจริงๆแล้วให้เป็นวัน practice day เนี่ยคุณจะต้องมานั่งพัตต์มุมแต่ละมุมไหมว่าลูกมันเคยเห็นโปรหลายคนนะฮะอย่างถ้าเราไปเห็นพวก pro-am เนี่ยโปรระดับโลกเขาจะพัตต์มุมที่เขาคาดว่า
ค่ะ
ธงจะไปปักอยู่
ค่ะ
ของน้องวายทำอย่างนั้นด้วยไหมครับ
ด้วยค่ะ อย่างมันจะมีวันที่ official practice day ใช่ไหมคะ
ออกรอบจริง
ออกรอบจริงก่อนแข่งประมาณก่อนหน้าประมาณ2วัน
ก่อนจะแข่ง
เราก็จะมี guideline ละว่าปีแล้วเคยปักประมาณนี้แล้วก็จะมี
อ๋อ
ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา ส่วนใหญ่เขาจะไปปักที่หลังอุปสรรคต้องมีแน่หนึ่งวันเช่นถ้ามีบังเกอร์ซ้ายอย่างเงี้ยเขาจะเอาไปหลบหลังบังเกอร์ซ้าย
ยากเวอร์
ให้ยากไว้ก่อน
<laughs> อ่า
แล้วก็ putt ไปเลยสี่มุม ดูลายแต่ถ้าอันไหนที่เราเห็นแล้วว่าโอเคมันลายมันชัดมากยังไงเนินซ้ายขวาชัดเจนก็ไม่ต้องทำก็ได้แต่อันไหนที่มันเป็นลายแบบขลุกขลิกนิดนึงก็ทำไว้หน่อยก็ให้รู้ว่า
อืม อืมอืม
เป็น guideline ค่ะ
อื ม
ใช่
เรียกได้ว่าเป็น standard ที่ทางโปรทัวร์นะครับฝึกซ้อมแล้วก็เล่นเกมนะครับในการที่อย่างที่ถ้าเกิดมาอยู่ตามสนาม driving range แบบนี้นะครับวิธีการซ้อมของเขาเห็นไหมฮะเขา imagine ภาพว่าของเขาจะต้องเล่นตาม yardage book พวกนี้นะครับเล่นไปตีไปตรงอย่างนี้แล้วก็ตีระยะเท่าไหร่ขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับเราต้องขึ้นยังไงนะครับส่วนในเรื่องของธงนั้นอีกเรื่องนึงนะเรื่องของ putting เนี่ยอีกความเป็นความยากอีกเลเวลหนึ่ง
ต้องเล่นตามแผนเราต้องเล่นตามแผนที่เราวางแผนไว้จริง
บางทีจะต้องรู้เลยใช่ไหมครับว่าจะต้องขึ้นมุมไหนเพราะบางกรีนมี
ๆใช่ค่ะ
slope เยอะอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
นะอันนี้ก็จะเป็นความละเอียดของการเล่นซึ่งเราก็สามารถฝึกซ้อมได้ที่นี่ด้วยนะครับสมมุติว่าอย่างเช่นหลุมตีไปเนี่ยธงสีเขียว
ใช่ ค่ะ
ต้องขึ้นทางขวาเพื่อจะได้เลี้ยวกลับมาที่หลุมเราก็อาจจะต้องตีไปขวาของธงเขียวอย่างนี้เป็นต้นก็จะได้เห็นแล้วว่าเราที่เราซ้อมเนี่ย ตรงกับความเป็นจริงไหม ครับก็เรียกได้ว่านะครับวงสวิงสวยงามนะครับแล้วก็มีการตีที่แน่นอนมากๆนะครับสำหรับโปรทัวร์อย่างน้องวายนะครับโปรวายเนี่ยถือว่าตีดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้แชมป์หนึ่ง
แชมป์หนึ่งเป็นแชมป์แมตช์ใหญ่ของไต้หวันค่ะ
ไต้หวันด้วย
ค่ะ
นี่ครับไม่ได้แชมป์ในประเทศนะครับแชมป์ที่ต่างประเทศนะครับก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะติดตามน้องวายนะครับโปรวายนี่สามารถติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
IG y_ ณัฐเกตค่ะ
เดี๋ยวทางรายการเราขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็มีอะไรอีก
TikTok
TikTok
TikTok ค่ะ
TikTok
ก็สอนกอล์ฟง่ายๆ by Pro Y ค่ะ
โอ้แสดงว่าใน TikTok นี่มีสอนกอล์ฟด้วย
มี trick แล้วก็มีสอนด้วยค่ะ ใช่
นอกจากนี้นะครับหลังจากที่แข่งแล้วก็ได้มีการเป็นโปรที่สอนด้วยมีรับสอนด้วยอยู่ที่แถวๆไหนบ้างครับ
ด้วยค่ะ ก็แถบบางนา ปัญญารามอินทราแล้วก็สนามไดพระราม3ค่ะ
นะครับถ้าท่านที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อน้องไว้ด้วยแล้วก็เห็นช่วงหลังนี้คุณรับอีเวนต์บ่อยด้วย
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดต่ออีเวนต์รับให้อีเวนต์หนูมานะคะ
ส่วนใหญ่เป็นกอล์ฟคลินิกไหมครับหรือว่ายังไง
ก็เป็นงานที่ Beat the Pro ส่วนใหญ่จะเป็น
กามีเดอะโปรอ๋อ่
Beat the Pro ใช
ก็ให้เรียกได้ว่าลูกค้าหรือว่าแขกที่มาในงานกอล์ฟเนี่ยมาสู้กับเรา
ใช่ค่ะ
มาลุมเราว่างั้นเถอะ
มารุมล่า
แล้วส่วนใหญ่ชนะเขาไหม
อยู่ที่ว่าบีบงานยังไงค่ะ
อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่
มีแบบต้องตีออม
ตีอมอมหรือเอาจริงนะรอบนี้
นี่
ผู้มาร่วมแข่งขัน ตึงนะ เราต้องตึงเหมือนกันอะไรอย่างนี้ประมาณ
อ๋อ บางทีเจอแบบเอ้ยกวนนี้มือแบบ single handicap นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเขาตีดีคือดีเลยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคไหมแต่ขนาดบางทีนะโปรหลายๆท่านนะโปรดังก็ยังมาเจอต้องแบบระวังนะคนที่มาในรายการบางทีมาแข่งด้วยเนี่ยโอ้โหบางทีมือแบบ
ใช่
คือโปรด้วยกันเลยอ่ะก็มีนะครับก็ยังไงก็ตามนะครับวันนี้นะครับได้รู้จักสาวน้อยโปรสาวสวยของเรานะครับโปรวายนะครับซึ่ง ยังไงก็ตามนะครับมีผลงานการแข่งนะครับยังอยู่ในจีนอยู่ช่วงนี้หลักๆแข่งในจีน
แข่งจีนค่ะ
นะครับยังไงก็ติดตามเชียร์ให้กำลังใจน้องด้วยนะครับเชื่อว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่วันหนึ่งก็อาจจะนำชื่อเสียงนะครับมาสู่ประเทศไทยของเราอีกด้วยกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับทริคดีๆต่างๆนะครับเราก็จะพยายามดึงน้องมาสอนในรายการนะครับแล้วก็น้องยังมี TikTok นะครับและมี IG ให้ Follow กันด้วยนะครับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณโปรไวมากนะครับที่มาในรายการของเรานะครับแล้วก็ได้มาแชร์ทริคนะครับเทคนิคการออกรอบอย่างโปรนะครับกอล์ฟง่ายๆแบบโปรไวใช่ไหม
กอล์ฟง่ายๆ สไตล์โปรวา
สไตล์โปรไวนะครับอันนี้ก็เป็นชื่อเพจของน้องใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคครับยังไงก็ติดตามน้องดูนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสมาถ่ายรายการกับเราอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะยินดีค่ะ
นะครับ ครับวันนี้นะครับก็คือช่วง Play Off ของรายการ Club 18ในสัปดาห์นี้ครับ